สวัสดีตอนเช้า วันนี้เป็นวันที่สองของทริปนี้ ทาง Tobu Top Tours เนี่ยเขาก็จัดให้บีหรุซังพักที่โรงแรมรูทอินซึ่งเมื่อวานพาดูห้องพักไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ่ายข้างหน้าห้องไม่ได้ เอ๊ะถ่ายหน้าโรงแรมไม่ได้เพราะมันยังมืดอยู่ เดี๋ยวโปรแกรมของวันนี้ โปรแกรมของ Samurai Train นะครับที่จะอยู่ในเมือง Fukushima ทัวร์เนี่ยเขาจะพาเราไปเที่ยวปราสาทก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ไปเรียนวิธีการยิงธนู หรือไปเรียนวิธีของ Samurai กันที่หมู่บ้าน Samurai หลังจากนั้นก็ไปทานอาหารเที่ยงแล้วก็ดูโชว์ของอคณะคามุย ที่แรกที่เรามาเลยก็คือปราสาทวากามาสึ ด้านหลังนี้เลยก็คือปราสาทวากามาสึ อันนี้คือทางเดินเข้าปราสาทครับ ด้านซ้ายขวาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นต้นซากุระเรียงราย ซึ่งตอนนี้ซากุระยังไม่ออก ปราสาทที่วากามาสึเนี่ยเขามีชื่อว่าซึกุรุ Castle ประกอบด้วยเจ็ดชั้น แล้วก็มีชั้นล่างคือชั้นใต้ดินเนี่ยสองชั้น อันนี้ก็เป็นฐานของปราสาท ซึ่งแบบว่าจะเห็นได้ว่าของเก่าจริงๆ เพราะถ้าเกิดของใหม่ๆเนี่ยเขาจะแบบหินค่อนข้างจะเป็นมุมเป็นหยักเป็นเหลี่ยม แต่ของเก่าจริงๆเนี่ยถ้าเราดูอะคือหินจะค่อนข้างมนๆอย่างเงี้ย
ดูเขาดามต้นไม้เลย
เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูข้างในปราสาทกัน เข้าไปดูข้างในปราสาทกันเลย เข้ามาตอนแรกเราก็จะผ่านร้านขายของที่ระทึกก่อน เราจะเห็นอันนี้เลย เปเปอร์มาเช่นี่ไง อันนี้ก็เป็นตัวภายในปราสาท เขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสาม อันนี้ขึ้นมาชั้นสี่เขาอนุญาตให้ถ่ายได้ ชั้นหนึ่งถึงชั้นสามเนี่ยมันก็จะเป็นประวัติต่างๆของปราสาทนี้
นี่เหมือนผู้หญิงนะ
อันนี้ก็คือเป็นทางเดินข้างในปราสาท เราจะขึ้นบันไดอย่างเงี้ย จริงๆของเก่ามันไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้คือเขาสร้างใหม่หลังจากบูรณะแล้วมันก็เลยดูเหมือนค่อนข้างจะใหม่นิดนึง นี่เลยอันนี้คือชั้นบนสุดให้เห็นข้างบนสุดเลย เดี๋ยวจะออกไปชมวิวข้างนอกให้ดู
เขาไม่ให้ออก
เขาให้ออกได้
เนี่ย ออกได้
คุณนายแม่ก็มายืนทำตัวเป็นฝรั่งซองกองมองดูวัว
โดยไม่ต้องหยอดเงิน
วัวนั้นก็คือเป็นวัวอาคาโบเกะนั่นเอง อาคาโบเกะและคาเบโกะนั่นแหละ ผวนกันจนจำเรื่องชื่อจริงไม่ได้
เออ
เขามีให้ส่องกล้องนะ แต่ว่าเราไม่ต้องส่องเพราะว่าเราใช้กล้องวิดีโอของบิวซังเนี่ยส่องไป จะดูตรงไหนซูมไปเลย ไกลๆอุ๊ย เห็นแบบว่าตรงนั้นแบบภูเขาแบบเทือกเขาเหมือนแบบสวิตเซอร์แลนด์เลยดูสิแบบหิมะปกคลุมแบบอุ้ยสวยสดงดงามอย่างยิ่งเลย
ตรงลูกาโน
นี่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 
ที่ ระหว่าง คาดเขตกับอิตาลี
วิวสวยมากๆ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นวิวรอบๆปราสาท
ไม่ตก
ด้านหน้าปราสาท ตรงตรงนี้จะเป็น คล้ายๆกำแพงเมืองเก่า
เฮ้ยมันจะล้าวไหมเนี่ย
กำแพงเมืองเก่าก็อยู่ตรงนี้ แต่ดูจากสภาพหินแล้วก็คืออ่าถูกบูรณะมา นิดนึงกันเออแต่หินอันนี้คือดูเหมือนเก่าๆ จะให้ดูว่าถ้าเกิดหินใหม่ๆเนี่ยที่ถูกบูรณะใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหมคือหินมันจะแบบว่าลงล็อกลงอะไรกันแบบเป๊ะๆเลย อันนี้คือแบบบูรณะใหม่ จะเห็นว่าหลังคาของปราสาทเนี่ยมันจะออกแดงๆนิดนึง ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าจะเห็นแดงๆ มองในกล้องอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ซึ่งปกติแล้วหลังคามันจะเป็นเทาๆ เขาบอกว่าที่ทำแดงๆไว้เนี่ยมันมีเหตุผลว่า ทางตอนเหนือของญี่ปุ่นเนี่ยมันมันหนาว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติใช้วัสดุที่แบบเทาๆปุ๊บเนี่ยหลังคามันจะมีรอยร้าวแล้วแตกได้ง่าย เขาก็เลยใช้วัสดุอีกแบบหนึ่งซึ่งมันออกเป็นแดงๆทำเป็นหลังคาอันนี้ ถ้าเกิดไปปราสาทแถวๆด้านเหนือของญี่ปุ่นเนี่ยทุกที่เลยมันจะเป็นหลังคาสีแดงๆอันนี้
ด้วยกระเบื้องเอ้ย
กระเบื้องกระเบื้องนี่แหละ
ด้วยด้วยโลหะ สองทุกรอบ
อันนี้ก็เป็นบริเวณของอ่าสนามลานหน้าปราสาท ซึ่งคณะทัวร์ไกด์ของเราเขาก็รออยู่ตรงนี้
นี่นี่รูปอะไรอ่ะหอสีฟ้า
นี่เลยคือเป็นคณะทัวร์ของเรา ทัวร์ไกด์ของเราเนี่ยคือผู้ชายคนที่สองจากขวามือเนี่ย เขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย คือทัวร์นี้จะบอกดีมากเลยคือเขาเตรียมไกด์เป็นภาษาอังกฤษให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติใครฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเนี่ยหมดปัญหาเรื่องภาษาเลย เพราะว่าเขาพูดภาษา อังกฤษให้ อันนี้คือชั้นใต้ดินของปราสาท ซึ่งก็บอกเป็นที่เก็บเกลือเหรอ
ปิดแหละ
เป็นโกดังเก็บของเหรอ อ่านจากป้ายเขาบอกว่าในห้องนี้มันเป็นห้องที่มีอุณหภูมิเย็นกว่าภายนอก เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ห้องนี้เป็นที่เก็บเกลือ ในการทำเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ตรงนี้เลยก็จะเห็นเป็นหลังคาสีออกแดงๆ มันจะไม่แดงแปรดมันจะออกเป็นแดงระเรื่อระเรื่อดูประมาณเหมือนกึ่งกึ่งกึ่งทองแดง แต่ไม่ใช่ทองแดง ตัวปราสาทซึกุรุเนี่ยเขาก็สร้างในปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ได้ถูกทำลายลงเนื่องจากสงครามโบชินวอร์ในปี หนึ่งพันแปดร้ หกสิบแปด ซึ่งเป็น เกิดการจลาจลต่อต้านรัฐบาลสมัยเมจิ ทำให้สิ้นสุด ยุคที่เป็นศักดินาที่ยึดอำนาจโดยท่านโชกุนโทกุกาวะอิเยสึนั่นเอง แล้วก็ปราสาทนี้ถูกฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ด้วยคอนกรีตก็จะเห็นเป็นแบบนี้ แต่ว่าจะสร้างเสร็จในปี สองพันสิบเอ็ด คือเพิ่งเสร็จ สดๆร้อนๆมาเลย แล้วก็ที่ทำให้ที่เนี่ยเป็น unique ก็คือหลังคาสีแดงนั่นเอง โค้กเขาก็เพิ่มยอดขายโดยการทำเป็น โค้กของแต่ละตำบล อย่างเช่นตำบลนี้คือตำบลตำบลหรืออำเภอไม่รู้ไอสึก็ทำเฉพาะอันนี้คือต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้นถึงจะมีขายอะ ถ้าเกิดสมมติทำอย่างเงี้ยที่เมืองไทยนะ ทุกตำบลในประเทศไทยนะรับรองโค้กขายดีเพิ่มยอดขายมาก
เป็นโค้กหลากสี
ใช่ รัฐบาลไทยควรจะมีสินค้าอะไรของประเทศอันหนึ่งแล้วทำเป็นแบบนี้นะสลักชื่อตำบลเนี่ย
อำเภอหนึ่ง
ใช่
จังหวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปเราก็จะไปเรียนยิงธนูกับไปดูวิธี วิถีชาว Samurai วิธีการศึกษาของชาว Samurai กันที่หมู่บ้านนิชินคังนั่นเอง
Tsuruga โจ
อ่ะแล้วก็แวะมาที่นี่เลยคือนิชินคัง นิชินคังนี้ก็เป็นโรงเรียนสอน Samurai นะครับ Samurai เนี่ยจะต้องส่งลูกๆมาเรียนที่โรงเรียนนี้ประมาณตั้งแต่สิบขวบ ซึ่งในโรงเรียนนี้ก็จะแยกเป็นสองระดับก็คือเป็นระดับของอ่าเขาเรียกว่าประถมหรือ elementary แล้วก็ระดับมหาวิทยาลัยเลย เวลาเรียนเนี่ยก็คือจะเรียนพวกเนื้อหาของอ่าวิชาการปกติธรรมดา อีกส่วนหนึ่งก็จะคือเรียนทางด้านศิลปะเกี่ยวกับทางด้าน Samurai อย่างเช่นท่าทางฟันดาบหรือว่าการยิงธนูอะไรพวกนี้เป็นต้น แล้วถ้าเกิดสมมติคะแนนดีๆเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนอ่า elementary school เนี่ยก็จะถูกย้ายไปจะได้เข้ามหาวิทยาลัยที่นี่เลย เป็นอีกเลเวลหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามหาวิทยาลัยที่เนี่ยก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเหมือนกัน ในสมัยก่อนนะ ตอนนี้คือไม่ไม่น่ามีแล้วมั้ง อันนี้คือเป็นวิวรอบๆ สิงโตข้างหน้าเนี่ยทำร้ายสิงโตตัวเด็กด้วยอ่ะ น่าสงสารอ่ะ อ๋อคนนี้ยามากาวะเซนเซก็เป็นอาจารย์ที่ เคยอยู่ที่มหาวิทยาลัย Tokyo แล้วก็เป็น Samurai ที่นี่ก็เลยมาช่วย set up ระบบ system ของการสอน ลูก Samurai ที่นี่ด้วย อันนี้ก็เป็นเป็น main gate ที่จะเข้าไปในโรงเรียน ในโรงเรียนนี้ก็จะมีสอน ยิงธนู มีสอนการชงชา มีสอนทางด้านยูโด มีทุกอย่างศิลปะการป้องกันตัว มองไปตรงนี้เราจะเห็น ภูเขาบันได ซึ่งเป็นภูเขาที่มีชื่อเสียงของจังหวัด Fukushima อันนี้เลยยอดเขานี้เลย อันนี้เราก็เข้ามาที่ elementary school อันนี้ก็จะเรียนวิธีการเขียน อาจารย์ก็จะเขียนให้ดูข้างหน้าแล้วก็นักเรียนก็จะเขียนตาม ห้องนี้นักเรียนเขาก็จะมาเรียนวิธีการทำความสะอาดเสื่อทาตามิหรือทำความสะอาดนู่นนี่นั่น ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เรียนมารยาทสำหรับ Samurai หรือวิถี Samurai นั่นเอง อย่างเช่น การคำนับหรือ
So then, you know, if you're good at it, you can skip.
การชักดาบ
So
หรือแม้ กระทั่งการทำฮาราคิ
even some maybe thirteen, twelve years old.
รี อันนี้ก็เป็นห้องเรียนคณิตวิทยาศาสตร์แล้วก็มีดาราศาสตร์และแถมยังมีวิชาภาษาดัชอีกเพราะว่าชาวดัชติดต่อกับ Samurai สมัยนั้นประเทศเดียว อันนี้คือห้องห้องพักผ่อนตอนกลางวัน อันนี้ก็คือเรียนวิธีการ มารยาทในการ
Actually, the, this school is one of the rare school because they offer the one of the first.
ส่งมอบดาบ ตามวิธี ของ Samurai ต่อไปเราก็จะมาเข้าเรามาเข้ามหาวิทยาลัย อย่างนักเรียนทั้งหมดมีประมาณพันคนเนี่ย เพราะฉะนั้นจะมีแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นที่ได้เรียนต่อในมหาวิทยาลัยแห่งนี้
It's a very tough, you know. Uh, don't
อันนี้ก็เป็นกฎ
act like coward way, then don't bully,
ของโรงเรียน อย่างเช่น ห้ามโกหก
then do not eat out,
จะต้องคำนับ ผู้ใหญ่
do not talk to the girls outside,
หรือว่าห้ามพูดกับ
because, you know, it's for the boys,
ผู้หญิงข้างนอกโรงเรียน
basically. But I mean, for the last, he was the one who was you technically speaking, who was using the Shinsengumi, if anyone knows.
เขาบอกว่าอันนี้เป็นสระว่ายน้ำแรกในญี่ปุ่น อันเนี้ยสระว่ายน้ำเนี่ยจะสอนให้ Samurai เนี่ยอ่าไม่ใช่สอนว่ายน้ำคือสอนให้ข้ามน้ำอย่างเช่นขี่ม้ามีม้ามาแล้วจะข้ามน้ำอย่างไร หรือว่าแบกของหนักๆมาแล้วจะเอาข้ามอย่างไรดี ก็คือฝึกกันตรงนี้ อันนี้คือโรงเรียนขี่ม้า อันนี้ก็เป็นห้องซ้อมยิงธนูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ยิงธนูกันจริงๆเลย
ところのところに、口の 高さ
Right hand shoulder or right hand elbow is
口の高さ。
but the same
こういう
angle as your mouth.
OK? いいですか？で、このまま離せば、じゃあ一番の的を狙っていきますけど、
Then he will be aiming to the number one.
こんな風になってきます。つまり、
แล้วโดนตรงไหนอะ
あの、足、もうちょっとこう、しっかり。
ดูคุณนายแม่ยิงธนู
あ、いい感じ。
ดึงดึงดึงมาแรงๆ มือขวาดึงมาอีก แรงอีก
お、形いいですね。かっこいい。おお。
โคโหแม่ตั้งท่าสวย <laughs> แต่ท่าดีและทีเดียว
ไม่โดนเลย
กูเสียวหัก
ไม่หัก
อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อะไรไงต้องต้อง
เอานิ้วนิ้วชี้ ควบไว้สิ
โอ้ย
นิ้วชี้ควบไว้ข้างบนเออนิ้วชี้อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ในเบียร์
ยังไงวะ
ไม่ใช่นิ้วชี้เนี่ยนิ้วชี้อย่างเงี้ย
นี่เหรอ
ลอง
นิ้วชี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
ไม่ใช่อ่ะ
มันมันเล็งไม่ได้ หนึ่งสอง แล้วไปยังไงอ่ะปล่อยยังไงอ่ะ
ก็ไม่ปล่อย
หนึ่งสอง
นิ้วต้องนิ้วชี้
หนึ่งสองสาม
ต้องนิ้วชี้อะเบียร์
อัดไว้แล้ว
นิ้ว เออเออท่าดี ท่าดีทีเหลว ปล่อย ใกล้ละใกล้
ก็ตั้งค่าให้ อืม เจ๊ควรจะยิงอันที่สองไม่ใช่ควรยิงอันที่หนึ่ง <laughs> เราก็ถ่ายเราก็ยิงธนูกันเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคุณนายแม่
ทำไมไม่ไปวะก็เหมือนไม่ปล่อย
คุณนายแม่ พอตายูซังยูซังก็อ้าวทำไมมันไม่ไปเหมือนกันอ้าวก็เหมือนไม่ได้ปล่อย
อ่ะก็ไม่ปล่อยอ่ะ
ก็คือใจมันอยากให้ไปแล้วแต่นิ้วมันไม่ปล่อยจะทำยังไงดีอะ
เออ เออ
Regular years, uh, like that, but this year probably um.
เราก็เสร็จจากนิชินคังแล้วต่อไปเราก็จะไปกินอาหารกลางวันกันที่โรงแรมแล้วระหว่างการกินอาหารเขาก็จะมีการแสดงจากคณะคามุยเป็นโชว์ Samurai ให้เราดู ไปด้วยกินไปด้วย เราก็มาแวะกินข้าวกันที่โรงแรม มารุอะไรสักอย่างหนึ่งคังโคโฮเทลนะครับเขาก็มี จัดข้าวให้เรากินที่โรงแรมนี้พร้อมกับการดูแสดงโชว์ของคามุยนั่นเองซึ่งเมื่อวานเขาไปรำดาบให้เราดูในรถไฟละ โรงแรมดูหรูๆจังเลย
ไปเที่ยวบ้านเบียร์ไปเที่ยวบ้านแม่
ทำไม ทางเข้าบ้านไอ้ทางเข้าบ้านทางเข้า
ไปเบียร์
ห้องอาหารมาดูลึกลับซับซ้อน
เออ
อันนี้เลยก็เป็น ห้องอาหารที่เราจะกินอาหารกันในนี้เป็นอาหารเซต เรานั่งกันตรงกลางเลยดีไหมแม่
เดียวกัน
ดูกุเตมุอิสกา อันนี้ก็เป็นอาหารกลางวันที่เขาเตรียมให้เรานะครับก็จะมีอันนี้เป็นอาหารหลักเลย มีซาชิมิมีอะไรก็ไม่รู้ มีปลาแล้วก็มีอันนี้อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีไข่ตุ๋นตรงนี้ให้ แอนเดนก็มีเป็นผลไม้กับโยกังให้
So, no problem. And then please step back and so, and please watch me.
Okay.
So, very, very simple.
Really?
Very, very simple. Yes, yes. Okay, no problem. So, from this position, okay, like this. Like a moonlight. Enemy's blood. Pose. よろしくお願いします。ありがとうございます。Thank you. Let's try. Yes, you can. So, very slowly, of course.
มึงว่าจะรอดไหมเนี่ย
Yes, uh, right foot forward, please. Yes, and seigan posture and lower guard gedan. Yes, very quick. And one, two, deflect. One, two, deflect. Go. One, yes, two, yeah. Center of your body. Center of your body. One, two, and center.
Okay.
Okay. So, and the camera is here. Yes. Yes, yes. And about two or three seconds. Stop. And slowly. Relax. Yes. And this position, bouncing. Yes. And next.
ต้องอย่ายิ้ม
Yes. After bouncing, body. Yes. And diagonal, diagonal slash. Yes. Okay, very nice. And more. Escape your front. Okay. And please take care. Big slash. Yeah. Yes. And the audience over there. More turn around. Boom. Yes. Good. And enemies freeze and just image moonlight and the camera close up and and it's blood. Okay. And next, next, only your right hand. Make wind. Make wind. Two. Pose for your audience. Pose. Ah, Yes, perfect. Okay, please. So,
I can't remember.
no problem. So, important point. Please wait.
อย่ายิ้ม
Slowly you slow down. You slow down. Okay, ready? Action! Wait, one, two, three, one, two, three, one, one, two, center, center, yes! Dancing! Yes, body, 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 diagonal, escape, escape, big slash, yes! To right, green, close! Okay! Very nice!
เราก็ enjoy eating กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ทำการแสดงโชว์ให้เป็นที่ขายหน้าขายตาประชาชี <laughs> เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปขึ้นรถบัสเพื่อไปสถานที่ต่อไป ได้ข่าวว่าจะเป็นสถานที่ shopping
โดนฟัน
ใช่ นายเบียร์โดนฟันเลยเนี่ย โดน Samurai ฟัน เจ๊หนิงแบบว่าหัวเราะชอบใจอะ สะใจอะ
เบียร์โดนฟัน
So the our train actually goes through the several uh, different train lines, starting from the Aizu line, Aizu line, and continue to the Yagan line. Then
และแล้วเราก็ขึ้นรถไฟขบวนพิเศษกลับ เราขึ้นนั่งเวลานั่งสามชั่วโมงกลับไปยังอาซากุสะ
นั่งตรงไหน
ตอนนี้บิวซันก็กำลังนั่งรถไฟขบวน Liberty เป็นถกคิวกลับไปยังอาซากุสะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง ทัวร์นี้ก็จบสิ้นลงด้วยดี ต้องกราบขอขอบพระคุณบริษัท Tobu top tours แล้วก็จังหวัด Fukushima ที่ร่วมมือกันทำให้เกิดการเดินทางครั้งนี้ขึ้น แล้วบิวซันก็ได้มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันว่า Samurai Train Tour เป็นอย่างไร รู้สึกว่าประทับใจอย่างมาก อย่างเช่นการทานอาหารไปด้วย แล้วก็ดูโชว์ Samurai ไปด้วย หรือว่าจะเป็นไกด์ที่เป็นภาษาอังกฤษทำให้เรารู้สึกได้ถึงทำให้เราเข้าใจถึงเรื่องราวทั้งหมดทุกอย่างที่ทัวร์ไกด์พูดมาได้ ในทริปนี้เราก็ได้ไปเรียนรู้วิถีของ Samurai ไม่ว่าจะเป็นการได้ฟันดาบ หรือว่าได้การยิงธนู หรือว่าไปชมพิพิธภัณฑ์ที่ Samurai สมัยก่อนเขาเรียนกันอย่างไร ได้ชมห้องเรียนจริงๆ หนังสือเรียนจริงๆเลยทุกอย่างแบบโหแบบขนลุกขนพองสยองเกล้ามาก ใครที่ต้องการจะเที่ยว Samurai Train ทัวร์แบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในเว็บข้างล่างนี้จะแล้วก็สามารถจองได้ผ่านทางเว็บไซต์เลยชำระเงินด้วยบัตรเครดิตก่อนที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นก็ได้ หรือถ้าเกิดสมมติใครอยากจะแบบจองไม่เป็นทางทางเว็บก็สามารถส่งอีเมลไปโดยตรงของอ่าอีเมลของบริษัทได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีคนตอบอีเมลให้ ก็จะสื่อสารกันทางอีเมลได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้หมดเลย ทริปหน้าบีหรุซังจะพาไปที่ไหนจะพาไปกินอะไรอย่างไรติดตามตอนต่อไป ตอนนี้กลับ Tokyo ละ